มาละละละมีสี่แล้วได้แล้ว
เอาไปนะ
ขอบคุณมากครับผม
เอาไปแบมพูดถึง
วันนี้พี่ถามเลยผมจะตอบแล้ว
อ่าโอเค อ่ะงั้นถามถึงงานวันนี้ก่อนเลย
นะครับผม
เป็นไงบ้าง
ก็ releasing party นะครับก็เอ่อจริงๆก็เตรียมแบบว่าหลายๆ detail ในวันนี้ครับผมก็คืออยากจะให้สภาพแวดล้อมทุกอย่างเนี่ยมันเอ่ออำนวยความสะดวกทุกคนมากที่สุดแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถ enjoy กันได้มากที่สุดนะครับผมก็ วันไหนๆเขาก็แบบว่ามาร่วมแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของในวันดีๆแบบนี้ของผมแล้วเนาะก็แบบอยากที่จะตอบแทนเขา
ถามที่มาและแนวคิดของอัลบั้มนี้หน่อยแบบ
อืม <laughs> เราพี่เราพี่ถามผมตอบไม่ได้ ก็ Hometown จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ผมอยากทำมานานแล้วครับผมที่อัลบั้มนี้ก็เตรียมมาประมาณปีครึ่งครับผมซึ่งเป็นอัลบั้มที่เตรียมนานที่สุดที่เคยเตรียมมาครับก็ เอ่อมันก็มีหลาย ๆ detail ที่ผมอยากที่จะแบบว่าที่ผมใส่ใจแล้วก็อยากให้มันออกมาดีนะครับผมก็ อืมก็ถือว่าเป็นอัลบั้มเพื่อบ้านเกิดของเราทุกๆคนตรงนี้
ใส่ความเป็นไทยไปมากน้อยขนาดไหนเลยแบบสำหรับอัลบั้ม
อืมก็ คือผมรู้สึกว่าผมอยากใส่ความเป็นตัวเองซึ่งยังไงผมก็เป็นคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่งผมอยากใส่ความที่ มันเป็นความเป็นไทยที่ คนไทยเขาเห็นจริง ๆ ไม่ใช่ความเป็นไทยที่นักท่องเที่ยวเขาเห็นนะครับคือผมก็ได้แบบไม่ได้เลือกที่จะไป แต่ว่าทำอะไรในที่ที่แบบเอ่อมันดังในแบบว่าหมู่คนต่างชาติอยู่แล้วผมก็จะเลือกไปที่ที่แบบว่าผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละ ไม่ว่าคนไทยคนไหนดูก็จะแบบอ๋ออันนี้แบบประเทศไทย
อ่าแขกบางคนเมื่อกี้เขาบอกว่ายกกระแสอ่ายกระดับ T-Pop บ้านเราขึ้นไปอีก
โอ้เป็นเกียรติมากเลยได้ครับจริงๆผมก็มันมันก็เออผมจริงๆผมก็อยากหาอะไรใหม่ๆทำด้วยแหละครับจริงๆก็ เดี๋ยวนี้จริงๆ T-Pop แล้วก็ไม่ว่าจะแบบว่าเป็นแบบว่าหนังไทยหรือว่าดราม่าไทยยังไงมันก็แบบว่ามันตีตลาดโลกอยู่แล้วครับซึ่งผมก็แค่เออ ไม่รู้ว่ามันจะใช้คำว่ายกระดับได้ไหมผมแค่ทำในหน้าที่ของผม
มันมีความยากระดับไหนสำหรับแบบมันต้อง challenge ตัวเองขนาดไหนสำหรับการทำอัลบั้มไทยแรกอัลบั้มแรกในชีวิตผม
มัน challenge ที่เอ่อจริงๆผมก็ไม่รู้ว่า แบบว่าคนไทยเนี่ยเขาฟังเพลง ใช่ไหมครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาชอบดูอะไรยังไง การโปรโมทที่ประเทศไทยมันเป็นยังไง แล้วก็เอ่อแบบการที่ผมต้องร้องภาษาไทยเนี่ยคือ เอ่อแบบโอเคถึงผมจะพูดไทยได้แต่ว่าการร้องไทยหรือเขียนเนื้อไทยอะมัน มันยากนิดนึงครับผมเพราะว่าแบบมันต้องร้องยังไงให้ดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็โชคดีก็มีหลายๆคนเข้ามาช่วยครับผมก็แบบเพื่อนผมไทยแทนเนี่ยเข้ามาช่วยครับผมก็ เอ่อ พอผมไม่ค่อยรู้ว่าที่ไทยเขาทำยังไงเนี่ยผมก็เลย ลองจัดในวิธีที่เราคุ้นเคย ก็เลยเอา system ของ K-pop เนี่ยครับลองมาทำที่ประเทศไทยดูอยากรู้ว่าเขาจะรู้สึกแปลกใหม่ หรือว่า enjoy กับเอ่อหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ ความสนุกที่เราเอามาให้
การเลือกศิลปิน
ความหมาย
T-pop เหรอ T-pop ก็แปลว่า Thailand Pop
อืม
แต่คือแบมเพิ่งเหมือนก้าวเข้ามาในการเป็น
อืม
T-pop
อ๋อนี่ผมเพิ่ง debut T-pop เหรอเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่
อ้าวเหรอใช่เป็นเออผมเป็นน้องใหม่เลยเหรอ
เราเป็นศิลปินใหม่ T-pop นะคะ
ใช
เออเป็นน้องใหม่
่
T-pop เป็นน้องใหม่ T-pop
เออ เอออันนั้น <laughs> ก็ก็ดีครับผมแต่ว่าไม่รู้สิผมว่าเดี๋ยวนี้มันโอเค T-pop K-pop ยังไงคือ ผมรู้สึกว่าแบบ มันก็เป็นแค่ music นะครับผมคือทุกคนก็สามารถ enjoy กับดนตรีได้มันไม่ได้เกี่ยวกับภาษาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือ ผมก็ happy นะที่แบบว่าเห็นแบบว่า international แฟนคลับที่เขาแบบว่าเขามาฟังแล้วเขาพยายามร้องตามภาษาไทยเลย
อ่า
แล้วเขาก็ร้องกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเออผมก็
ได้
happy ที่แบบว่าได้เห็นภาพนั้นอะไรอย่างเงี้ย
การร่วมงานกับศิลปินทั้งสามคนเป็นไงบ้างที่เลือกมาทั้งเจฟทั้งไทม์ไทยทั้งอิง
อืมครับผม เอาจริงๆก็ทุกคน chill ครับผม happy มากๆผมคือผมรู้สึกดีที่แบบว่าแบบ เรา เราเริ่มต้นด้วยที่แบบว่าแบบ เออพี่ลองมาทำกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมและทุกคนก็แบบว่าให้ความร่วมมือแบบมากๆจริงๆเลยผมผมก็ happy
เหตุผลที่เลือกสามคนนี้เพราะอะไรแบบคนแรก
ผมรู้สึกว่า
ทำใคร
ทำใจ
อืม
จริงๆถามคุณเนี่ยเหตุผลอ่ะก็จะมี detail ที่ต่างกัน
ในเอ็ม วี
แต่ว่า
อ่า
เขาพูดถึงนิชา
ผมรู้สึกว่าโอเคสามคนมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกันผมจะมีเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวมาก และผมชอบที่เขาเป็น artist จริงๆของผมคือ แต่ว่าสิ่งหลักของเขาเนี่ยก็คือการร้องการเต้นใช่ไหมครับผมผมรู้สึกว่า เออ คือถ้าเกิดเราแต่งเพลงเองทำเพลงเอง เราแบบว่าแบบกำกับมิวสิกวิดีโอเองอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า มันควรได้คนที่สามารถทำได้แบบเราเนี่ยมาร่วมงานกับเราครับผมผมก็เลยแบบ คือถ้าพูดง่ายๆผมอยากผมอยากทำงานกับคนที่มีความสามารถแค่นั้น
แต่ทำทำทำใครเป็นพิเศษอะคะเพราะเขาดูเป็นคนแรก
ดูบ้า เขาควรตี แต่ผมรักเขามาก
อ่า
เออคือ ผมรู้สึกว่ามัน
ประกอบ
ก็ประมาณนั้นก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละผมมันก็อย่างนั้นจริงๆ
อ่า
ดูสนิทกันง่าย
คือ คือ รู้สึกเหมือนเป็น พี่น้องที่ห่างกันมานาน แล้วเพิ่งจะได้มาเจอกันประมาณนั้นนะ
อ่า
เข้าขากัน
ถามถึงเพลงไรตันหน่อย Wondering ได้นิชาได้นิชามาเป็นนางเอก
Wondering
เอ็ม วีด้วย
อ่าครับผมจริง Wondering ก็ผมว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบว่าเอิ่มแสดงถึงความเป็นผมได้จริง
คอนเสิร์ตเลย
ๆแบบที่แบบผมไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ แต่งตัวเยอะทำสีผมแบบ สีขาวสีแดงอีกแล้วอะครับผมผมรอบนี้ผมอยากแบบว่าเป็นตัวเองจริง
จริง
ไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสที่เอ่อผมใส่เสื้ออะไร ผมทำผมสีไหน ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ ผม
อ่า
อย่างเดียวเลยจริงๆอะครับผมคือความเป็นผมจริงคือผมเอาทุกอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้ครับ แต่ว่า <laughs> ทุก bling ทุกความเวอร์วังเนี่ยออกไปให้หมด
อืม ไปให้หมด
อ่า
แล้วก็เป็นแค่ เหมือนเป็นวัยรุ่นไทยคนหนึ่งจริง ๆที่ทุกคนสามารถแบบว่าเข้าถึงได้แล้วก็
หนึ่ง
relate ได้ครับผมแล้วก็อ่ะจริงๆได้ได้พี่นิชามาเนี่ยก็คือผมรู้สึกว่าเขาก็แบบว่าเอ่อทำให้มิวสิกวิดีโอของผมเนี่ยมัน complete ขึ้นมากจริงๆผมแล้วก็
ทีนี้นี่ แต่ว่ามีคนอยากสิงร่างเขา
โอ
เออสิงร่างนิชากันทั้ง
้
อยากเป็นนิชาเอออยากเป็น
ประเทศแล้วเนี่ย
อืม
นิชา
โอ้ สู้ๆนะครับพี่ ไม่รู้จะยังไง
ยังไง
ใจพวกพี่เตรียมใจยังไงก่อนดู
จริงจริงจริงยังไง
เดี๋ยวจะให้คนดู
เออ
โพแม่โพแฟนอย่างเงี้ยต้องเตรียมใจอะไร
เออ เออ
โอ้แม่
ทีมแฟนหรือเปล่า
เออทีมแฟนกับทีมแฟนกับทีมแม่ต้องยังไง
โพแฟนโพ
เออโอเคก็อยากจะบอกว่า เออผมก็ลองอะไรใหม่ๆครับผมผมรู้สึกว่าก็หลายๆคนบอกอยากเห็นผมแสดงไม่ใช่หรอ ผมก็เริ่มจากอย่างนี้ก่อนแล้วถ้าทุกคนโอเคมันก็อาจจะ
โอเค
lead ไปถึงซีรีส์หรือว่าละครก็ได้
เอาอ่า
แต่ว่าก็ลองดูอันนี้ก่อนละกันครับผมแล้วก็เออ จริงๆไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันครับผม
หัวใจหัวหัวใจโปรแม่โปรแฟนจะแบบไอ้นี่ไหมคะ
อืม ยังไง
ก็ ก็คิดแล้วกันครับว่าโอเคทุกคนเห็นผมตั้งแต่ผมอายุสิบเจ็ดเนาะ อีกสองปีผมสามสิบแล้ว แล้วผมก็ไม่อยากหยุดอยู่กับที่ผมไม่อยากที่จะทำอะไรที่แบบว่า มันอยู่กับที่อ่ะผมรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะมีหลายๆเสียงเนาะแต่ว่า
อืม
ทำไงได้อ่ะคือถ้าเกิดเราทำอะไรใหม่ๆมันก็จะมีเอ่อคนที่โอเคกับคนที่ไม่โอเคคนไปคนคนเก่าไปคนใหม่มาอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเอ่อถ้ามันเป็นทางที่ผมเลือกแล้วผมก็รู้สึกว่า ก็อยากให้มันมองเป็นแค่งานศิลปะ
อ่า
แสดงว่าอนุญาตให้กรีดได้เต็มที่
อนุญาตครับแต่ผมก็ไม่รู้เขาจะคิดไงผมไปบังคับเขาไม่ได้
อ่ะแบบคอนเสิร์ตนิดนึง
อ่ะ
คอนเสิร์ตเลยเหรอ
คอนเสิร์ตเออคอนเสิร์ตเลย
เออ
โอเคได้
ก็เนี่ย
ก็งานวัดใหญ่
เราจะได้เห็นอะไรเนี่ย
งานวัดเลยเหรอจริงกัน
เอ่อโอ้ คอนเสิร์ตเนี้ยก็มีหลายอย่าง
อืม
มีหลายอย่างเดี๋ยวผมบอกอีกทีได้ป่ะเดี๋ยวมันจะมีแถลงข่าวคอนเสิร์ตต่างหาก
spoil นิดนึง spoil นิดนึง spoil นิดนึงเออ
สปายนิดนึง
spoil นิดนึง
อื
guest ยังไง
ม
งานยังไง
อันนั้นไม่ใช่ spoil นี่เขาเรียกบอกเลย เอ่อนิดนึงเหรอครับผมโอเครอบเนี้ย
อ่า
จะมี คนมา เอ่อ จะมีคนที่ยิ่งใหญ่
อ่า
เฮ้ย
มา เอ่อตัดชุดให้ผมโชว์
อ้าว
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเลย
ก็เราดูโอเค
อุ้ยแปลว่าชุดคือ
อลัง
ในคอนเสิร์ตนี้คือ
มันจะต้อง
แน่นอน
แบบเออ
มันจะต้องแบบมีเยอะมากแน่นอนใช่ไหม
ไม่รู้ผมไม่บอก
แบบ เอองั้นคณะตอนนี้ขอคาถากดบัตรก่อน
คาถากดบัตร
เอออยากให้ได้ก่อน
โอ้พี่ยังไงอ่ะเออก็คนที่ดูมิวสิกวิดีโอแล้วรอดก็ขอให้กดบัตรได้นะ
เออ
ถ้าดูแล้วมันจะไม่รอดเหรอ
ดูแล้วไม่รอดกดบัตรไม่ได้เหรอคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ โอเคผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้ผมเดาไม่ถูกจริงๆครับซึ่งผมให้คือทุกคนเนี่ยเอ่อเป็นคน เอ่อประมวลแล้วกันครับว่า มิวสิกวิดีโอมันดีหรือไม่ดียังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ก็รอดูพร้อมกันใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนกัน
อีกสิบห้านาทีแล้วป่ะ
โอเค
อ่า
ก็เดี๋ยวผมจะเปิดข้างในพร้อมกัน
อ่าโอเคครับแบม
ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับ
พี่ พูดถึงเหตุการณ์
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ร่วมช่วง Red Carpet สุดพิเศษลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่งานของงานแบมแบม Homecoming Party นะครับ
อ่าอา แบมถ่ายรูป อาแบมถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนแบม ไม่แบมระวังลูก